ปาลีอันนี้แม่นหมากหยัง บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
อ้าว แซ่บบ่ แซ่บ อืม เนปาลี อันนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่าหมากทุเรียนเด้อ ลองเว้าเบิ่งดู
ไม่ว่าจะปลากระพงเราก็ยังมีอยู่นะครับนะฮะ
สบายดี พ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ใน
สามารถ ไปสั่งทานได้เลยแล้วก็นั่งโต๊ะแบบชิลๆได้เลยนะครับ
ประเทศ อ่า ลาวประเทศไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศ
เราจะมีไฟทางด้านโน้นนะครับ
เฮาก็ขอต้อนรับเข้าสู่
แล้วก็สามารถเล่นน้ำได้จนถึงสามทุ่มนะครับ
ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องก็
นะฮะ
มาพบพ้อกันในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็นักท่องเที่ยวยังนั่งทานอาหารต่อไปยาวเลยนะจนถึงเวลาเที่ยงคืน
เฮาอยู่ที่ อ่าจังหวัดนครปฐมเนาะ
นะครับ
ก็ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญพาเฮามาเที่ยวพาน้องปาลีมาเที่ยวนะเนาะ
อย่างไรท่านใดที่ยังไม่ได้กลับนะก็สามารถไปใช้บริการได้นะกับร้านอาหารสามชัย
เฮาก็จะพา อ่าพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมเบิ่ง
นะครับยังสั่งอาหารทานได้ปกตินะครับมีห้องคาราโอเกะ
ว่ามื้อนี้หั่นเฮามาฮอดจุดใดจุดใดเนาะ อ่า
นะครับร้องเพลง
โอเค
ก็มีห้องคาราโอเกะคอยบริการนะครับ
พ่อแม่พี่น้องโอ้โธ่สวยสดงดงาม เนาะ
นะ
ต้นมะพร้าว
หรือท่านใดที่อยากจะนั่งแบบชิลๆนะครับบรรยากาศแบบริมชายหาด
ออมล้อมแอมแลม มีร้านขาย
ก็สามารถไปนั่งได้เลยนะครับ
อาหารการกินเนาะ
นะฮะ มีพนักงานต้อนรับอยู่
อ่า
นะครับก็สามารถไปร้องคาราโอเกะบริเวณนั้นนั่ง
อันนี้ ในจุดนี้นี่
ทานอาหารริมชายหาดนะครับแล้วก็
อ่าเพิ่นว่าแม่น อะไรหาดทรายขาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เล่นน้ำได้จนถึงเวลาสามทุ่มนะครับบริเวณหลังร้านสามชัยนะครับ
ก็คือมีต้นพร้าวเนาะ เลียนไปแล้วก็มีตูบเป็นตูบเป็นตูบเป็นตูบเนาะ แล้วก็มีบ่อนเฮานอน อ่าตากแดดพร้อม อ่าคนลงไปเล่นน้ำเล่นหยังก็ขึ้นมาตากแดดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็คือ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราขี่รถเข้ามาเนาะแล้วก็มีร้าน ขายบ่ว่าจะเป็นของขบของกินเสื้อผ้าอิหยังต่างๆเนาะ อ่า คือกับทะเลเป๊ะเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โธ่ร้านขายอาหารเนาะ ทางเบื้องขวามือของเรา อ่าไก่ย่าง บางตาด บรรยากาศงามแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้คนมาลิ้นดอนลงดอน อือ <laughs> โอ้พากันกินทุเรียนละ สวัสดีครับพี่ ครับ สวัสดีครับยาย สบายดีปาลีสบายดี ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> เอาถ่ายรูปให้ ย่าครับ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ หนึ่ง สอง อ่า หนึ่ง สอง โอเค เดี๋ยว อ่า หนึ่ง ปาลี่ ปาลี่เบิ่งพี่ก่อน หนึ่ง สอง อ๋อ เนี่ยหมากทุเรียนที่ย่าเพิ่นซื้อมา อ๋อ เนี่ย เอาแวะซื้อตะกี้ <chuckles>
เมื่อกี้ลูกนี้ปารีเขาเขาแกะกินกันเอง
อ๋อ
นี่แหละเดี๋ยวไว้ให้บ่าวลีกินมากกับย่า
ครับ ครับ <chuckles>
แต่ก็ เออเฉลิมได้กินกันแล้วแต่เรายังย่ากับบ่าวลียังไม่ได้กิน
อ๋อ ครับ ย่า ย่ากินเลย
เออเดี๋ยวกินแบ่งกันกิน
ครับ <chuckles> ตรงนี้นี่เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับย่า
อะไรนะ
ตรงนี้เนี่ยสถานที่
ตรงเนี้ยเลย หาดทรายขาว
หาดทรายขาว
ใช่
อ๋อ
อ่ะอันนี้ให้ให้บ่าวลีกิน
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็เพราะเขากินกันทุกคนแล้ว
ครับ อืม นี่ย่าเขาแบ่งให้ ย่าเขาแบ่งให้กินทุเรียน
เดี๋ยวแกะให้ให้แกะเนื้อให้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวผมแกะก็ได้ครับ <chuckles> ครับ โอ้ มีหนามด้วยเนาะ โอ้โฮ ครับ
อ่ะ
ผมก็กินเป็นครั้งที่สองในชีวิต <chuckles>
อันเนี้ยให้ให้บ่าวดีเพราะคนนี้เขากินกันแล้ว
อ๋อ ครับ
อ่าให้กินสองภูเลยแล้วนี่ย่าภูหนึ่ง
ๆอ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
ย่ากินภูหนึ่ง
ครับ <chuckles> พี่เฉลิมเขาไปไหนนะ
อะไรนะ
พี่เฉลิมเขาไปไหน
ไปห้องน้ำดิ
ไปห้องน้ำ
ไปห้อง
<chuckles> มานั่งกินทุเรียนอยู่แคมป์หาดทรายขาว
หาดทรายขาว
หาดทรายขาวเนาะ
หาดทรายขาว
โอ้ บรรยากาศงามแฮงนี่ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ อา
เดี๋ยวกินทุเรียนเสร็จเดี๋ยวปอกมะพร้าวกะทิกินต่อ
อ๋อ เนี่ยยัง ยังมีมะพร้าวอีก <chuckles> มะ
มะพร้าวกะทิเนื้อฟู
นี่เป็นมะพร้าวสวนย่าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะย่าซื้อมา
ไม่ใช่ อ๋อ
เป็นกะทิเอ่อเนื้อฟู
ครับ อืม เนื้อฟูนี่หมายความว่ายังไงครับ
แบบเนื้อมันจะฟูเกือบเต็มลูกเลยแล้วเนื้อนิ่ม
อ๋อ ครับ ๆ เมื่อเช้าก็ได้กินอยู่ที่ย่าเอามาให้ โอ้ อร่อยมากเลย
อ่ะพอดีพอดีเช็ดมือเดี๋ยวย่าให้อีกอ่ะพอดีเช็ดมือก่อนอ่ะอ่ะแล้วอย่าเพิ่งไปเท้ากับพื้นนะเช็ดแล้วอย่าอย่าเท้านะเอออ่ะ
อืม ขอบคุณครับ
เช็ดแล้วอย่า
<laughs> เอามากินเฉย ๆ
เออมา
นี่ใครสั่งมาครับเนี่ย อ๋อพี่เฉลิม อ๋อครับ
อ่ะเช็ดเช็ด อ่ะเช็ดแล้ววางไว้นี่ก่อนเนี่ย
อืม
เช็ดแล้ววางไว้บนนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวย่าให้อีกเม็ดหนึ่ง
อืม เดี๋ยวดูย่ากินก่อนว่ากินแบบไหนจะได้รู้วิธี <laughs>
ตาดี
ขอบคุณก่อนครับ ขอบคุณก่อน ขอบคุณสวยๆนะ ปาลีต้องไม่ลืมนะ เวลา เวลาเขาให้ของอะต้องขอบคุณก่อน
หันมาทางนี้
ปาลีกินมาจากหัวละ สองแล้ว
กว่าแล้ว
กลัวแล้ว <laughs>
<laughs> ทั้งหมดกี่เม็ดนะ
บ่ฮู้
เอาเขาแกะ
ฮอดบ่ สีหัวฮอดบ่
เออเขาแกะกินก่อนเลย
ฮอด <laughs>
เนี่ยย่าได้ย่ากินเม็ดเดียว
อ๋อ <laughs>
เนี่ยย่าได้กินเม็ด
เอาอันนี้ติดไว้ เป็นบ่
พ่อปิดให้หน่อย
<laughs> อืม
Em mới
แต่แล้วแซ่บบ่ปะเลย
Sẽ.
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
มาแล้ววันนี้
ที่ได้กินทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับป้า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ตัวนั้นนั่นตัวนั้น เมียเขาเราเขาทะเลเขาลงเข้า
ฮะโอซิโรเมียติ <laughs>
<laughs> เขาทะเลแล้วตัวเข้า
เดี๋ยวเด้อ เอาโทรให้ไอ้ตรงภูเพิ่นลมกับครอบครัว
เนาะ
别大那稍微，
อ๋อ ของมาเลย
เออ
你就用大咩？
ครับ ขึ้นมาเลย
用大个脸。
这
<laughs>
条线那不了。嗯，
你就用大咩？天哪！
ปาลีพูดเบา
น้ำอะไรน้ำส้มคุณยายน้ำน้ำเขียวน้ำส้มครับ
ก็จะก็ต่อแต่ต้องจะเราชีหายเดียวนะถ้าบอกว่า
เขียวค่ะขอบคุณค่ะ คุณยายไม่ต้องใส่แก้วค่ะคุณยายทานอย่างนี้เลย
过来是怎么的？
เปิด อะไรนะครับจะเปิดให้
啊，过来是怎么的？
이런 거 아니나.
ขอบคุณค่ะ
นี่เอาเอาใช้กล่องหลังเอาแปลงให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโทรศัพท์กันไทยกัน
เดี๋ยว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  อ่า อ่าก็จับที่นี่โอ้
แก้วนะระวังตี
นี่นี่ไอ้จับที่นี่นี่เข้าไปเห็นละ นี่นี่ไอ้เบิ้งอยู่นี่นี่เอามือออก
ลุงก็แม่จะนะ
นี่ไอ้ก็เบิ้งนี่เขาเห็นว่านี่แหละ
อะไร
ก่อเหรอ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนปาลี่
ขอบคุณค่ะก่อน
ก่อเหรอ
กันเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องต้องวางอันนี้ก่อนต้องวางก่อนแล้วก็
วางก่อนแล้วขอบคุณก่อน
ก่อก่อ
ขอบคุณ
อ่าขอบคุณก่อน
อ่าทำดู
กันเนอะ
อ่า ต้องจำไว้นะ
อาจารย์
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องนะเพราะเขากิน
哎呀，หีปุ้งปุ้งหีปุ้งเดียว
ครับ
เขากินกันก่อนแต่ที่จริงเราจะรอพร้อมๆกัน
ครับ ครับ <chuckles>
你说啊，
ได้เนาะ
พี่พี่กินแล้วบอกอันนี้
ได้กินเลย
你我叫龙哦。
อืม
来，你龙啊。
ปาลีกินน้ำส้มคอยดูเด้อปาลี คอยดู
那你来给他找那孔了呢？
อย่าไป
那个我那แม่
อย่าไป
แม่ น้าเอ
ป้าทุ <chuckles> คอยเว้าโอ้
จิเอาเลย
คอยเว้าเว้าค่อยๆ
นะ
<chuckles>
แม่
เอ้
น่าจะน้าเอ
เพิ่นเอาอันนะทุเรียนอ่างแม่เพิ่น
น่าจะน้าเอ
ว่าเพิ่นได้กินทุเรียน <chuckles>
这地那别搞几几哦，一路呢要一波等八点啊，一路一波等八点，到时候就到那了。嗯。
Trời ơi, ở nhà tao nó mẹ.
อ๋อแน่เพิ่นบอกว่า
โอ้ย โน่นโน่น一路呢一波等八点，就到那里了。
คือคือมักมีบ้านเฮาเนาะคืออันนี้เนาะ <chuckles> แต่ว่ามันแซ่บกว่าหลายเติบ
嗯，但是这头你别了，这边他那边弄啊，这边不不动啊。
อันนี้เป็นบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องต้นมะพร้าวก็กำลัง
呃，别我做别个做那是。
ขึ้น ต้นมะพร้าวต้นนี้ยังกำลังขึ้นเลย อ่า เวลามันขึ้นไหม โอเค เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือ อันนี้เป็นทุเรียน
我跑哎，我帮给我把给的，
อาณาที่ยาเพิ่นซื้อมากินอยู่ในนี่แหละขอบขอบคุณมากนะครับย่า
你这个我上那啥
พอดีว่า เพิ่นซื้อมาแล้วก็มากินนำกันหมดทุกคนนี่แหละ แล้วเฮาอั่นมาตามหลังหมู่แต่ว่าเพิ่นแบ่งไว้ให้สองอันบักใหญ่ๆพุ่น
看多
โอ้ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิกินเม็ดบ่ ถ้าก็ลองกินเบิ่งเนาะลองกินเบิ่งอันหนึ่งว่ามันเป็นรสชาติแนวใดความจริงนะย่าเนี่ยเป็นครั้งที่สองของผมที่ได้กิน ครั้งที่หนึ่งอ่ะกินอยู่ที่ประเทศลาว ซื้อมาชิมให้พอรู้รสชาติมัน <laughs> แต่ก็อร่อยแต่ว่ามันมันแพง <laughs> ไม่ค่อยซื้อ นี่เป็นครั้งหนึ่งที่ย่าเขาซื้อให้กินก็โอ้โหขอบคุณย่าเขามากๆเลย แล้วก็สิลองชิมเบิ่งเนาะว่า มันสิแซ่บส่ำใดเพราะว่าสวนทุเรียนนั่นอยู่ประเทศลาวมันบ่มีหั้นน่ะ
เออสาวตั้งแต่เว้ย
ก่อนที่เพิ่นจะเอาเมือฮอดหั้นมันก็บ่ค่อยสดพอปานใดแต่กี้เห็นปาลีกินแซ่บนะแซ่บเนาะ
เด้
<laughs> อ้าวลองอ้ายลองชิมเบิ่งเด้อ
เด้
ตอนนี้กินกี่เม็ดแล้วทั้งหมดกี่เม็ดแล้ว
มากินแล้ว
那个没闹哦，
สมสมราคามันบ่แม่นพี่น้อง
他好像那个
ราคาแพงมันก็แซ่บอีหลี นี่ถ้ามีข้าวเหนียวแล้วมากับนี่แซ่บเนาะย่าเนาะ
แม่ แม่ อ๋อน้ำหมูเอ้ยมาต้องมูเจ๊
อืมแซ่บเป็นเป็นบุญปากบ่แม่พี่น้อง <laughs> บ่แท้บ่ว่าบ่ได้กินแค่เรามันสิสดส่ำนี้นี่โอ้มีน้อยสุด ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อันนี้มันหาดทรายขาวพ่อแม่พี่น้องน่าจะเป็น อ่าบ่อนที่เพิ่นจำลองแบบทะเลนี่นะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่จำลองเป็นทะเล
ครับ แต่ว่าวิวธรรมชาติแบบเพิ่นปรับแต่งขึ้นมานี่โอ้งามบ่ธรรมดาเลย งามสุดใจเลย โอเคเดี๋ยวเราขอกินทุเรียนก่อนนะเต็กหยุดเลยครับพี่
你为啥你为啥能接受？
เต็กหยุดเลย
咱们家那从家那个包发头，发这个。
ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็กลับมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นหยังเราจึงว่ากลับมาไวหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็พอดีอันนั้นเราไปปุ๊บแล้วมันเกิดเหตุพ่อแม่พี่น้องเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะก็เลยว่าพากันกลับมาว่าบ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้หาเบิ่งนำกันอย่างทั่วถึงเนาะสถานที่เราไปหั้นนะความจริงอันบ่อนหั้นนั้นมันเป็นสถานที่ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นทะเลจำลองมาเนาะก็คือเพิ่นจกเป็นหนองแล้วก็เอาขี้ทรายไปถมใส่แล้วก็ปลูกเป็นต้นมะพร้าวขึ้นมาเนาะก็งามงามสมควรเลย แต่ว่าเราอั่นบ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกัน หลังจากที่เฮาไปฮอดปึ๊บพ่อแม่พี่น้องฮอดปึ๊บแล้วก็เฮาก็ย่างเข้าไปหน่อยนึงเนาะแล้วก็พากันกินทุเรียนพ่อแม่พี่น้องพากันกินทุเรียนแล้วก็ทางอ้ายเสลิมเพิ่นไปซื้อเป็นทอดมาเนาะทอดมันฝรั่งอีหยังนะว่าสิมาย่ำกินแล้วก็จะเบิ่งน้ำเบิ่งหยังไปพร้อมแล้วก็พากันถ่ายรูปถ่ายห้อยอ่าจักเล็กจักน้อยเราจึงจะพากันก้าวปะนะพอดีว่าเฮากินทุเรียนแล้วปึ๊บพ่อแม่พี่น้องอ่าอาจจะเป็นฝนตกบ่เนาะอาจจะเป็นว่าฝาดมันเบิ่งว่าอ้าวผู้เนียนบ่เคยกินทุเรียนแล้วมากินอ่ะนะ <laughs> เนาะฝนก็เลยตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกอย่างแฮงเลยทั้งตกทั้งลมทมิตเฮาก็คิดว่ามันจะตกหน่อยนึงมันสิเซาหั่นนะแต่เอาไปเอามาโอ้บ่แม่นพ่อแม่พี่น้องตกจนบ่ฮู้เซาจักเทื่อทั้งฝนทั้งลมเนาะฝนตกเฮาก็เลยว่าทนบ่ได้เฮาเฮาพักอยู่ในหั่นน่ะเปียกหมดพ่อแม่พี่น้องเฮาใส่กดใส่หยังน่ะให้น้องปาลีกับยายเพิ่นเนาะแล้วก็เฮาก็ใส่กดอีกใบหนึ่งแต่ว่ารอให้มันเซาหั่นมันบ่เซาจักเทื่อก็เลยว่าพากันขึ้นรถเนาะขึ้นรถแล้วก็กลับมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็ได้เปลี่ยนเครื่องเป็นของเนาะจึงออกมาอ่าปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะทางเฮากับทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ทางพ่อของน้องปาลีแล้วก็น้องปาลีเนาะที่คอยให้กำลังใจพวกเฮาก็ขอให้ทุกท่านทุกสหายจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านนะสาธุโอเคอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ขอจากลากันไว้ซ้ำนี้อยู่ที่บ้านพักเนาะอ่าบ๊ายบายสบายดี